ข่าวว่าประโคมมาหน้าดูเลยนะขวัญชัย
คืนนี้วันที่ 4 ธันวาคม 2554 นะคะ คุณปู่ยิ่งลักษณ์ก็จัดงานเฉลิมฉลอง สมพระเกียรตินะ วันนี้เราจะปลูกดอกไม้เพื่อพ่อกันนะคะ
ดอกไม้ในมือเรียกว่าดอกอะไรคะ
รักษา
เป็นดอกไม้ประจำของวันพ่อนะคะ นี่เป็นดอกไม้ดอกแรกนะคะ
คลี่ให้เป็นครับ เสร็จแล้วเราก็วางไปตามช่อนี้นะคะ ช่วยกันค่ะ ต้องคุกเข่าค่ะคุกเข่า
มานี่ก่อนสิ
เป็นรูปหัวใจยังคะ ดวงใจถวายแด่พ่อค่ะ
เป็นกีฬาไทยที่คู่ควรแก่การอนุรักษ์เอาไว้ เพราะนับวันยิ่งหาดูได้ยาก
อย่าว่าเป็นแบบครับมันอันตรายมากจริงๆครับพยายามฝึกซ้อมมากขึ้นแล้วก็เอามาปรับแต่งเองนิดหน่อยครับ
มาปรับแต่งเองให้กลับเข้ากับตัวเองมากขึ้นแข่งระดับจังหวัดแล้วก็ภูมิภาคแล้วก็ต่อไปเป็นชิงแชมป์ประเทศครับ
ครับ ที่
รุนแรงในสายตาของผู้ปกครอง จึงไม่นิยมให้บุตรหลานมาเล่นทำให้หายไปบ้าง แต่อย่างน้อยการบรรจุศิลปะนี้ลงในหลักสูตรการเรียนการสอนก็ถือ